สวัสดีครับ มื้อนี้บรรยากาศเช้าๆนะครับ อากาศดี แดดดีนะครับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ยี่สิบนะครับ เอ่อ เข้าพรรษานะครับ ก็สิไปส่งงาน ส่งงานอยู่จักราชนะครับ แม่ม ลืมถามเพิ่นเขาเจ้าปิดบ่วะ นี่นะครับ ไปส่งงาน <laughs> โอ้ ลืมเลยว่ะ โอ้ เสียเส้นแล้ว จักสิถ่ายคลิปจั่งใดเนาะครับบัดนี้ สิไปส่งงานมื้อนี้แหละครับนี่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบนี่ โอ้ย ลืมคิดพ้อมื้อเข้าพรรษาไปรษณีย์ปิดบ่น้อ นี่แล้วก็สิมีงานส่งกรงนะครับ กรงอีกสองใบนะครับ กรงนกเขาใหญ่นะครับ สิบเจ็ดนิ้วนะครับ นั่นนี่กำลังสิเฮ็ด กำลังขึ้นโปรเจกต์ใหม่นะครับ ใบราคาถูกนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ขอบสิบหกนิ้ว สี่สิบแปดซี่นะครับ เป็นซี่ห่างนะครับ เพิ่งเขียนแบบใหม่ เตรียมขึ้นไว้แล้วนะครับ ก็สิน้อยกว่าใบสิบเจ็ดนิ้วน้อยเดียวล่ะครับ นิ้วเดียว งานก็สิ งานก็ยังเป็นละเอียดอยู่คือเก่านะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนำกันนะครับ นี่ นี่ ตัวนี้ก็สิเป็นงานสิบเจ็ดนิ้วนะครับนี่ เอ้ย สิบหกนิ้ว สี่ห่างนะครับ สี่ห่างสองเส้นเคิงนะครับ งานต่อหวายนะครับ งานต่อหวาย ต่อหวายก็สิประมาณนี้นะครับ รายละเอียด นี่ครับ ขึ้นไว้คร่าวๆแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นรากแก้วไม้ประดู่นะครับนี่ บ่ทันลงใน YouTube จักเที่ยเลยครับ ลงอยู่ในเฟซ รากแก้วไม้ประดู่นะครับ ใน YouTube บ่ทันเห็นดอกครับ อันนี้ นี่ครับ สีมัน นี่ผมลงเคลือบเงา ผมสิเฮ็ดเป็นหน้าหักก็ได้ครับ เฮ็ดเป็นหน้ากระเทินก็ได้นะครับ เป็นรูป รูปหยัง งูสิง งูหลอกเสียกนะครับ อันนี้แกะออกได้นะครับ กาวร้อนหยอดเล่นๆหัวๆไว้ซื่อๆ เอาไว้เป็นแนวทางเจ้าของนะครับ รากแก้วไม้ประดู่นะครับ เฮ็ดน้อยน้อยเรียวๆเบิ่งใช้จักอัน พะเนียดเจ้าของบ่มีใช้แล้วนะครับ <laughs> ขายเบิดนะครับ เอาละครับ เป็นคลิปบ่ยาว เดี๋ยวสิสวยไปส่งของอีกนะครับ เพื่ออาจารย์ท่านใดสนใจกรงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ว่างกิ๊บครับผม ว่างฮอดเงินในกระเป๋านะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อลูกพาเพลินนำแหน่เด้อครับ